คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างปลายฟ้าพอหลักบุญฝ่ายแดงครับ เจอกับเพลงเอราวัณ พิกัดน้ำหนัก103 ปอนด์นะครับ
เอาละครับยกนี้เพลงนี้ไม่ถอยแล้วนะครับออกมาเดินเปิดเกมเข้าหามีสาดแข้งขวายาวๆดูนะครับโอ้โหปลายฟ้าก็ไล่แขนเอาไว้วงในแล้วก็แทงโต้นะครับโอ้แต่ละดอกนี่ก็เนื้อเน้นๆเหมือนกันนะครับแลกกันสนุกแล้วครับแบบนี้
อ้าว ออกมาก่อนครับแงะออกมาก่อนครับมากันตรงกลางเวทีเดินขยับเข้าหาครับเพลง แหม่ดูว่า อ้าวขวาอีกทีหนึ่งหลุดครับ แข้งขวาของเพลงครับเดินขยับเร็วเข้าหาครับขวาสาดเข้าไปครับเจอหมัดซ้ายทิ่มเข้ามา2หมัดโอ้โหเสียงฮือเสียงฮานี่มาเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาอย่างที่เห็นครับท่านผู้ชมยก3เดือดแล้วตอนนี้วงในกรรมการแยกก่อนแกะออกมาสู้กันต่อกลางเวที
เอาละครับเริ่มจะเบียดเข้าหาเร็วขึ้นวงในปล้ำในอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบด้วยครับเพลงโอ้โหพอเกาะได้นี่เด้งตีปลายฟ้าออกมาชกในเกมตั้งรับบ้างแล้วนะครับมีแข้งซ้ายคอยสกัดแต่จะต้านความใหญ่ไหวหรือเปล่าครับโอ้โหเบียดเข้าไปแทงแต่ละดอกนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นครับแหมเหมือนจะไปแต่ว่าเนี่ยครับฟ้องกรรมการว่าแหมโดนแทงกระจับอะครับ แล้วยังไงครับ แล้วยังไงครับ
เอาละครับก็ต้องพักกันนะครับให้พักก่อนนะครับตามกติกาครับ
ดูภาพช้าครับดูภาพช้ามาจังหวะไหนครับโอ้โห
เข้านี่ไม่ได้โดน
ก็ โอ้นี่ครับ มาชะงักเลยครับก็มัน ก็ถือว่าโดนก็ ก้ำกึ่งค่อนข้างจะก้ำกึ่งนะครับ
ก็ตามภาพอะครับ <laughs>
<laughs>
ทางบ้านก็แหม น่าจะเห็นตรงกันนะครับ โดนตรงไหนอะไรยังไงแต่ตอนนี้ก็สั่งเบรกเกมก่อนครับพักสักแป๊บหนึ่งครับ
ขึ้นมาตอนนี้ไหวแล้วครับสถานการณ์มาได้พักมาน่าจะหายจุกหายเสียดแล้วครับว่ากันต่อครับยก3
ก็เริ่มเดินเหมือนเดิมนะครับเพลงเริ่มจะได้ใจเบียดเข้าไปปลายฟ้าก็มีแข้งซ้ายคอยสกัดดูนะครับดูจังหวะการตีนะครับจับตาดูดีๆนะครับโอ้โหเรียกว่าออกแต่ละดอกนี่แหลมๆหนักๆทั้งนั้นเพลง ปลายฟ้าพยายามจะโอ้ยจะหักนะครับแต่ยังไม่ลงโอ้ยเอาละครับแบบนี้นี่ดูว่าจะเป็นงานหนักของปลายฟ้าแล้วครับเอาละครับยกนี้ดูว่าเพลงนี้จะออกมาเดินเร็วขึ้นกว่าเก่าอาศัยความใหญ่นะครับเบียดเข้าหาชนเข้าไปปลายฟ้าชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งซ้ายวงในก็คอยไล่แขนแล้วก็แทงโต้เกมการชกนี่กลับมาเบียดกันอีกครั้งแล้วนะครับถึงตอนนี้ดูนะครับใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันเพลงไม่สนเบียดเข้าไปปล้ำไปเรื่อย
แม้ว่าตัวเองสถานการณ์จะได้เปรียบนะครับแต่เป็นตัวเดินเปิดเกมครับ เพลงเดินเข้าไปครับปลายฟ้าพยายามดักสาดแข้งซ้ายวงในโดนศอกโดนศอกแล้วยังไงครับนับไม่นับครับต้องนับแล้วครับครั้งนี้ครับ
โอ้โหนี่ครับ โอ้แต่ว่าฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วครับปลายฟ้ามาทำท่าจะดีครับโอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวดูครับรอดไม่รอดครับมีเวลาอีกครึ่งยกที่4นะครับครึ่งยกของยกที่4มาตอนนี้เพลงเร่งเกมเลยครับโอ้นี่ครับโดนกระจับอีกแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวดูภาพช้า
ต้องดูกรรมการว่ายังไงพี่บอล
กรรมการนับครับ
นับนะ
เพราะว่าอยู่ในดุลพินิจของท่านกรรมการแล้วครับ เพราะว่าท่านอยู่ใกล้ที่สุดแล้วครับน่าจะเห็นชัดเจนที่สุดครับ
เรียบร้อยเลยนะครับชุดนี้เข้าไป โอ้โห โดนทำท่าจะแรงขึ้นมาโดนศอกนับแล้วก็มาโดนอีกชุดเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าๆชัดๆครับว่าเกิดอะไรโอ้โหนี่ครับจังหวะที่โดนศอกหล่นไปครับ โอ้โหมามึนเมาครับ นี่ครับโอ้โห มาแกง้างสั้นๆนะครับแต่ว่ามันเข้าจุดโฟกัสพอดีเลยครับ แล้วก็ไม่ น่าดูจาก จังหวะภาพช้าก็ไม่น่าจะโดนแล้วครับแต่ว่าตกใจหรือเปล่าครับไฟแดง
แทงเขาด้วยนะครับในจังหวะแทงยกไปแทงเขาแล้วก็ทิ้งตัวลงไปนั่งบอกโดนกระจับ
นี่ครับ เดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงครับกอไก่เล็กมรัตนบัณฑิตฝ่ายน้ำเงินเชนเพชรนาคาครับพิกัดน้ำหนักค่อนข้างใหญ่เลยครับ127 ปอนด์
เอาละครับยกที่3นะครับปล่อยตัวออกมากอไก่เล็กนี่ขยับเข้าหาตามสไตล์เชนนี่ไม่รีบร้อนนะครับชกตั้งรับแล้วก็แข้งซ้ายนี่โอ้โหออกเนื้อสองดอกแล้วนะครับกอไก่เล็กต้องเดินเบียดถึงตัวดูวงในจะตีได้หรือไม่ได้นะครับโอ้ยเรียกว่ามีจังหวะไล่แขนกดแขนเอาไว้ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
เดินเข้าหาต่อเลยครับกอไก่เล็กครับ เจอหมัดซ้ายครับ ชิงออกมาก่อนเลยนะครับหมัดของเชนครับ แข้งซ้ายครับ ดูความเร็วเป็นรองเลยนะครับแต่ลูกแข็งแรงแข็งแกร่งเดี๋ยวดูครับเอาแข้งขวาโต้ขึ้นด้วยซ้ายครับเชน
นี่ครับ <laughs> ซ้ายไปซ้ายน้ำเงินครับมาเดี๋ยวดูครับขวากับซ้ายขวากับซ้ายขยับ จิ้มหมัดครับมาแต่ว่ามายังเฉยอยู่ครับ กอไก่เล็กนี่ครับมานักลงทุนผู้พิชิตความเจ็บปวด
ต้องเบียดต้องชนอย่างเดียวนะครับไปยืนคุยไม่ได้เชนนี่ดูว่าจะมั่นใจในฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายกอไก่เล็กชักจะโมโหนะครับเดินเร็วขึ้นเบียดเข้าไปแต่จังหวะออกอาวุธนั้นก็แรงทุกลูกเหมือนกันแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่ค่อยถนัดนะครับพยายามจะเบียดปล้ำในเชนก็ไล่แขนกดแขนนะครับวงในก็โอ้ไล่แขนแล้วก็แทงด้วยดูครับกอไก่เล็ก ช้ากว่านะครับ
พยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับแต่ว่าเชนไม่สนใจครับ ไม่แต่งตัวนานชิงเสียบชิงตีมาก่อนครับ
พี่แฟนหมัดมวยใจดีบอกเอาไปก่อน 100,000 เอาไปก่อน 100,000 ครับถ้าพลิกเกมได้ ก็ดูแล้วเสียเปรียบยังไม่เยอะนะครับฝ่ายแดงมาจังหวะนี่มาขอทำได้สวยๆสักชุด2ชุดนี่มาเสียงเฮเริ่มมาแล้วกอไก่เล็กกอไก่เล็กตีเอ้า โอ้โดนหักล้มลงไปอีกครับ
ยกนี้ทำท่าจะแรงขึ้นมานะครับกอไก่เล็กเดินต่อยหมัดสาดแข้งปล้ำในมาโดนพลิกเหลี่ยมล้มลงไปอีกเอาเครื่องเริ่มติดหรือเปล่านะครับตอนนี้จับได้ตีได้เขาบอกว่ายก4นี่จะเป็นยกเก่งของกอไก่เล็กจะเร่งขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าสภาพร่างกายนี่ดูว่าหยุดไปนานด้วยครับ
เอาเดินเร็วขึ้นครับหมัดขวามีใบหน้าสำหรับลำตัวครับวงในตีแต่ว่าดูเกมวงในยังดูอึดอัดนะครับเกมของกอไก่เล็กเพราะว่าเนี่ยเจ้าเชนมีแทงสู้แล้วก็มีเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับจังหวะขาลอยแกปัดทิ้งเลยนะครับตีเข่าซ้ายครับกอไก่เล็กบิดมา ได้อีกไม่ได้อีกหรือเปล่าครับสับศอกซ้ายครับสับอีกทีนึงเอา
อ้าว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 ตอนนี้มาวุ่นวายวุ่นวายแล้วครับสนามมวยนานาชาติรังสิตเอามากอไก่เล็กอัดฉีดก็มีนะครับอ้าวตอนนี้โอ้โหดีเลยครับพี่อาลี
โอ้โหปะทะกันไปแล้ว ปะทะกันไปแล้วนะครับตอนนี้ดูว่าเชนนี่3ยกดูว่าเป็นพระเอกเลยแต่พอโดนหนักๆนี่ทำท่าจะยุบจะย่นเหมือนกันโอ้ยกอไก่เล็กตอนนี้เริ่มได้ใจเบียดขย่มเป็นการใหญ่เอาไม่รู้ใครจะเป็นลมแล้วนะครับตอนนี้เบียดเข้าไปปล้ำในไอ้อย่างเดียวโอ้ยเหลือเชื่อนะครับเพราะ3ยกแรกนี่ถือว่าเชนนี่โชว์ฟอร์มเป็นพระเอกเลยครับ
ผมเอาไว้ฉายยกนี้ครับพี่อาลีครับผมเอาไว้ฉายยกนี้ครับ
นี่ครับมาตอนนี้ไม่สนชนอย่างเดียวครับกอไก่เล็กมาอยู่ที่น้ำเงินครับเชน ผลักออกไปซ้ายเบิ้ลไปสองแข้งโอ้โห มาจังหวะเดี๋ยวต้องดูครับจังหวะฉายจังหวะโชว์ครับมาของใครจะเนื้อเน้นเน้นกว่ากัน
อ่ะลุยต่อครับกอไก่เล็กลุยต่อครับถีบเข้าไป ตีไม่ตีตีไม่ตีตีเข่าซ้าย ตีอีกทีนึงเอาตีอีกทีนึงเอา
โอ้โหได้3ดอกนี้ขึ้นมานี่ ในเวทีนี่บรรยากาศนี่โอ้โหเรียกว่าเฮกันสนั่นเลยนะครับท่านลองเบียดตี ดูนะครับโอ้ยชุดนี้ก็ทำได้ดีนะครับเอาเลยครับเชนจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้แล้วนะครับแข้งซ้ายที่ว่าจัดจ้านต้นๆนี่ดูว่าจะหายไปแล้วครับ
จะพลิกหรือเปล่าครับมวยคู่นี้จะพลิกหรือเปล่าครับมีศอกขวาดักเอาไว้ครับแต่ว่าเนี่ยครับดื้อเหลือเกินครับกอไก่เล็กไม่สนใจพอหรือเปล่านาทีกว่าๆพอหรือเปล่าครับ
และกรรมการท่านก็เดินไปรับใบให้คะแนน แล้วก็หันไปที่น้ำเงินครับน้ำเงินโอ้โหเชนเพชรนาคาครับมานี่ครับมาจัโตะ โอ้โหเอาชนะคะแนนกอไก่เล็กมรัตนบัณฑิตแบบมาเฉือนกันกิ๊กสุดท้ายเลยครับ